Welcome to Nippon Paint Laboratory วันนี้ด็อกจ๊ะเอ๋และคุณผู้ช่วยเกม ได้รับภารกิจจากทางบริษัทให้มา ทำอะไรนะ
เรื่องไฟฟ้าสถิตครับด็อกเราจะทำให้ทุกคนเนี่ยทราบถึงเรื่องไฟฟ้าสถิตได้ในระยะเวลาไม่เกิน สิบห้า นาทีครับ
อ๋อ ถูกต้องแล้วค่ะ วันนี้ด็อกและผู้ช่วยจะมาสาธิต แล้วก็อธิบายที่มาที่ไปของไฟฟ้าสถิตเนาะ แล้วก็มียกตัวอย่างอุบัติเหตุเกี่ยวกับไฟฟ้าสถิต รวมถึงแสดงวิธีการทดลองอันตรายและที่ของไฟฟ้าสถิตว่าจะเกิดขึ้นได้อย่างไร <coughs> ด็อกเริ่มเจ็บคอ เราอย่าพูดเยอะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ โอเค
มาแล้วค่ะผู้ช่วย
มาสายนะมิสนุ่นเกียรตินิยมอันดับหนึ่งของฮอกวอตส์
ขอโทษด้วยค่ะ
เตรียมบทมาไหม
เตรียมมาค่ะ หนึ่ง ไฟฟ้าสถิตคืออะไร สอง อันตรายจากไฟฟ้าสถิตและตัวอย่างอุบัติเหตุที่เกิดจากไฟฟ้าสถิต สาม เอ่อ
การทดลองที่เกิดจากไฟฟ้าสถิต สี่ การป้องกันไฟฟ้าสถิตในสถานที่ทำงาน
รับชมกันได้เลยค่ะ หนึ่ง ไฟฟ้าสถิตเกิดขึ้นได้อย่างไร ไฟฟ้าสถิตเกิดขึ้นจากการสะสมประจุบนพื้นผิวของวัตถุ ซึ่งอาจจะเกิดจากการเสียดสีระหว่างวัสดุ และหากพื้นผิวสองชนิดมาสัมผัสกัน จะเกิดการถ่ายเทของประจุอิเล็กตรอน ทำให้มีกระแสไฟฟ้าไหลผ่านในเวลาสั้นๆ ไฟฟ้าสถิตในสถานที่ทำงาน ในสถานที่ทำงาน แหล่งกำเนิดไฟฟ้าสถิตส่วนมาก เกิดกับกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับการถ่ายเท โหลด ฉีดพ่น ปั่น หรือกวนสารเคมีกลุ่มตัวทำละลายและสารไวไฟ
คุณผู้ช่วยรู้ไหมว่าไฟฟ้าสถิตทำให้เกิดประกายไฟได้
แหมด็อกทำไมผมจะไม่รู้ปะโถไฟฟ้าสถิตเนี่ยถ้ามีการสะสมที่มากพอเนี่ยบวกกับสารเคมีไวไฟที่มีความเข้มข้นสูงเนี่ย
อือหือ ครับ
เจอกันปุ๊บ spark กันปั๊บ ไม่ไหม้ก็ระเบิด <laughs>
<laughs> เยี่ยมยอด ถูกต้องแล้วนะคะทุกคน ไฟจะไหม้ได้ต้องมีด้วยกันสามองค์ประกอบใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อันดับแรกคือออกซิเจนที่มีอยู่ทั่วไปในอากาศ แล้วก็เชื้อเพลิง ซึ่งโรงงานเรามีเยอะมากนะคะ
เยอะมาก
แล้วก็อีกอย่างก็คือแหล่งกำเนิดประกายไฟ ซึ่งไฟฟ้าสถิตคือหนึ่งในแหล่งกำเนิดประกายไฟที่สามารถจุดติดและทำให้เกิดไฟไหม้ได้
ก่อนที่เราจะไปทำการทดลองเนี่ย
ครับ
ผมมีตัวอย่างอุบัติเหตุที่เกิดจากไฟฟ้าสถิต ที่ทำให้ทรัพย์สินเสียหายหรือว่าทำให้เสียชีวิตพนักงานเสียชีวิตได้เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ
อือฮึ อือฮึ ไปเลย ที่ประเทศจีน พนักงานใช้ตะแกรงไนลอนโดยไม่หนีบสายดินและสวมถุงมือพลาสติก ทำให้เกิดการวาบไฟไหม้ชุดพนักงานได้รับบาดเจ็บทั้งตัว เคสที่สอง ที่ประเทศอินเดีย มีการลุกติดไฟจากไฟฟ้าสถิต ขณะเทวัตถุดิบจากถังผ่านถุงกรอง กรณีที่สาม ที่ประเทศอินโดนีเซีย มีการลุกติดไฟจากไฟฟ้าสถิต ที่ข้อต่อสายยาง ขณะถ่ายเทตัวทำละลายจากท่อไปใส่ถัง กรณีที่สี่ ที่ประเทศไทย เกิดการระเบิดจากไฟฟ้าสถิต ขณะเติมทินเนอร์ลงในถังผสม ทำให้พนักงานที่ทำหน้าที่โหลดวัตถุดิบเสียชีวิตหนึ่งคน และเคสสุดท้ายที่ประเทศจีน เกิดการระเบิดและไฟไหม้จากไฟฟ้าสถิต ขณะเทเรซินแบบเม็ดลงถังผสม ทำให้พนักงานหนึ่งคนที่ทำงานในบริเวณใกล้เคียง ผิวไหม้
โทลูอีนนะคะ ซึ่งเป็นของเหลวไวไฟที่มีอยู่ในบริษัทนะคะ เทลงไปในถ้วยค่ะ จากนั้นนะคะเราจุดไฟบริเวณปากถ้วย จะพบว่านะคะถ้ามีของเหลวนะคะ หรือว่ามีความเข้มข้นของไอระเหยที่เหมาะสมก็สามารถที่จะติดไฟได้ค่ะ
การทดลองต่อมานะคะ เราจะนำถังเหล็กนะคะ วางลงบนแผ่นฉนวนนะคะ ซึ่งในที่นี้ก็คือเทฟลอน จากนั้นค่ะนำถุงพลาสติกนะคะ ถูไปกับแผ่นเทฟลอนแรงๆแบบนี้เลยนะคะ จากนั้นนะคะนำแผ่นเทฟลอนค่ะ ใส่ลงไปในถังเหล็กทันทีค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ คุณผู้ช่วย ที่อยู่ในการทดลองนี้นะคะ เขาได้ยืนอยู่บนแผ่นโลหะ ซึ่งต่อกาวค่ะ เขาจะทำการแตะลงไปที่ถังเหล็กนะคะ รอดูปฏิกิริยาของเขาดีๆค่ะ
โอ๊ย
ได้ยินเสียงเปี้ยเลยนะคะ การทดลองนี้ก็เลยบอกเราว่าไฟฟ้าสถิตเนี่ยสามารถเกิดขึ้นได้เองตามธรรมชาตินะคะ จากการเสียดสีกันของสองวัสดุค่ะ และยังบอกเราด้วยนะคะว่าประจุนะคะบนแผ่นเทฟลอนมันสามารถถ่ายเทลงบนถังเหล็ก แล้วก็ถ่ายเทไปสู่ผู้ทดลองได้อย่างรวดเร็วเลยล่ะค่ะ เพื่อเป็นการยืนยันนะคะ ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในการทดลองครั้งที่แล้วเกิดจากไฟฟ้าสถิตจริงๆ เราก็จะทำการใช้เครื่องนี้ค่ะ ซึ่งก็คือเครื่องวัดไฟฟ้าสถิต เราจะทำการทดลองแบบเดิมเลยนะคะ ให้คุณผู้ช่วยค่ะนำวัสดุสองชิ้นนี้ถูกันได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะนำแผ่นเทฟลอนใส่ลงไปในถังเหล็กเหมือนเดิมค่ะ สเต็ปต่อมานะคะ เปิดเครื่องวัดไฟฟ้าสถิตค่ะ แล้วเราก็จะนำหัวโผล่ไปวัดมันใกล้ๆค่ะ ได้ยินเสียงที่ดังขึ้นไหมคะ นี่แหละค่ะคือการบอกว่าสิ่งที่อยู่ในนี้คือไฟฟ้าสถิตค่ะ การทดลองต่อมานะคะ เราได้วางถังเหล็กลงบนแผ่นฉนวน ซึ่งในที่นี้ก็คือแผ่นเทฟลอนค่ะ จากนั้นนะคะนำถุงพลาสติกค่ะ ถูลงไปแบบนี้นะคะ กับแผ่นเทฟลอนอีกแผ่นหนึ่งค่ะ จากนั้นใส่แผ่นเทฟลอนลงไปในถังเหล็กทันที ฮันแน่คิดว่ามันเป็นการทดลองเดิมละสิ คราวนี้มันต่างออกไปค่ะ เราได้ทำการต่อสายดินกับถังเหล็กตรงนี้ ทีนี้เราจะมาลองดูกันนะคะ ว่าปฏิกิริยาของผู้ทดลองจะเหมือนเดิมหรือไม่ เชิญเลยค่ะ เฮ้ย ไม่มีการ spark แล้ว ดังนั้นนะคะ การทดลองนี้จึงบอกเราว่า หากเราได้ทำการต่อสายดินกับถังเหล็กแล้วก็ มันก็จะช่วยถ่ายเทประจุไฟฟ้าออกไปได้ค่ะ เหมือนกับในโรงงานของเรานะคะ เครื่องไม้เครื่องมือเครื่องจักรที่เราต่อสายดินเนี่ย มันจะช่วยปกป้องเราจากการ spark ของไฟฟ้าสถิตได้นั่นเองค่ะ
การทดลองที่ ห้า ทำไมต้องฉีดพรมน้ำเพื่อเพิ่มความชื้น ต่อถ้วยเหล็กนะคะกับเครื่องกำเนิดไฟฟ้าสถิตค่ะ นำแผ่นฉนวนนะคะลงใต้ถ้วยเหล็กและสายไฟ จากนั้นเปิดเครื่องกำเนิดไฟฟ้าสถิตค่ะ นำแท่งกาวบาร์นะคะไปแตะที่ถ้วยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆกันนะคะ ครั้งที่สองนะคะ เราจะเปลี่ยนขั้นตอนโดยการที่เราจะใช้สายไฟเปลือยแบบนี้ค่ะ วางไว้บนผ้าเปียกนะคะ จากนั้นก็เหมือนเดิมเลยค่ะ เปิดเครื่องไฟฟ้าสถิต นำแท่งกาวบาร์นะคะ ไปแตะที่ถ้วยเหล็กค่ะ ก็จะเห็นนะคะว่าไม่มีการเกิดไฟฟ้าสถิตเลยค่ะ การทดลองนี้นะคะก็จะแสดงให้เห็นว่าพื้นที่แห้งนะคะทำให้เกิดไฟฟ้าสถิตกับอุปกรณ์ได้มากกว่าพื้นที่เปียก เพราะพื้นที่เปียกจะทำหน้าที่คล้ายสายดินค่ะ ดังนั้นในพื้นที่ที่เกิดไฟฟ้าสถิตได้ง่าย จึงต้องพรมน้ำให้มีความชื้นมากกว่า หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตลอดการทำงานนะคะ
การทดลองที่ หก นะคะ อันตรายที่เกิดจากการถ่ายเทประจุของไฟฟ้าสถิตค่ะ ขณะนี้นะคะคุณด็อกนะคะได้ยืนอยู่บนแผ่นฉนวนค่ะ และมือหนึ่งของเขาจะแตะอยู่ที่เครื่องกำเนิดไฟฟ้าสถิตค่ะ ส่วนคุณผู้ช่วยนะคะ ขณะนี้กำลังยืนอยู่บนแผ่นเหล็กที่ต่อกราวนะคะ หลังจากที่ดิฉันได้เปิดเครื่องกำเนิดไฟฟ้าสถิตแล้ว ขอให้ทุกคนดูปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นเมื่อคนทั้งสองนะคะนำนิ้วมาสัมผัสกันค่ะ
อีกรอบนะครับ
ทุกคนยังไม่ชัดยังไม่ชัดใช่ไหมคะ
สเต็ปถัดมานะคะ เมื่อกี้คุณด็อกที่ยืนอยู่บนแผ่นฉนวนเป็นผู้แตะเครื่องกำเนิดไฟฟ้าสถิตใช่ไหมคะ คราวนี้สลับกันค่ะ ให้คุณผู้ช่วยที่ยืนอยู่บนแผ่นเหล็ก ซึ่งต่อสายกราวแล้วด้วยนะคะ เป็นผู้แตะเครื่องกำเนิดไฟฟ้าสถิตแทน ให้คนทั้งสองนำนิ้วชี้มาแตะกันนะคะ ให้ทุกคนสังเกตด้วยนะคะว่าปฏิกิริยาของคนทั้งสองจะ spark จี๊ดเจ็บเหมือนเมื่อกี้หรือไม่ เชิญคุณผู้ช่วยแตะเครื่องกำเนิดไฟฟ้าสถิตได้เลยค่ะ นุ่นจะทำการเปิดเครื่องกำเนิดแล้วนะคะ เอาละค่ะ สังเกตดีๆนะคะ เฮ้ย ไม่เจ็บแล้วนะคะ ดังนั้นนะคะ การทดลองนี้แสดงให้เราเห็นว่าเจ้าไฟฟ้าสถิตเนี่ยมันสามารถถ่ายเทจากคนไปสู่คนได้ มันจึงเป็นสาเหตุว่าทำไมเราจึงควรใส่รองเท้า safety นะคะ เพราะเจ้ารองเท้า safety เนี่ยมันจะเปรียบเหมือนสาย ground ที่ถ่ายเทประจุไฟฟ้าจากคนลงไปสู่พื้นดิน ป้องกันอันตรายจากไฟฟ้าสถิตได้ค่ะ
ต่อไปนะครับก็จะเป็นการทดลองที่เจ็ดนั่นคือไฟฟ้าสถิตสามารถทำให้เกิดการติดไฟได้ เราจะนำโทโลอีนเทลงไปในจาน จากนั้นเปิดแหล่งกำเนิดไฟฟ้าสถิต และนำกาวาแตะตรงขอบของจานนะครับ ซึ่งการทดลองเนี่ยจะบอกได้ว่าไฟฟ้าสถิตเนี่ยหากเกิดการ spark กันกับไอระเหยของสารแต่ละตัวเนี่ยสามารถทำให้เกิดการติดไฟได้ครับ
การทดลองที่ แปด การเกิดระเบิดจากไฟฟ้าสถิตค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ นำโทลูอีนใส่ลงไปในกระบอกระเบิดแบบนี้ค่ะ จากนั้นนะคะทำการปิด ต่อสายไฟจากเครื่องกำเนิดไฟฟ้าสถิตมาที่กระบอกนะคะ จากนั้นทำการเปิดเครื่อง รอจนไฟฟ้าสถิต spark กับไอของสารเคมีจนเกิดระเบิดค่ะ ระเบิดจริงๆด้วย ดังนั้นนะคะ การทดลองนี้แสดงให้เราเห็นว่า เจ้าไฟฟ้าสถิตเนี่ย หากทำการ spark กับไอของสารเคมี แล้วยังอยู่ในภาชนะปิดด้วยเนี่ย มันจะทำให้เกิดการระเบิดค่ะ
อ่ะมาถึงการทดลองสุดท้ายกันแล้วนะคะด็อกจะอุทิศตนเพื่อการทดลองนี้ การทดลองสุดท้ายคือเราจะทำให้เห็นว่าไฟฟ้าสถิตจากตัวพนักงานเอง สามารถทำให้เกิดการระเบิดได้ มันจะแตกต่างจากการทดลองที่แปดที่มิสนุ่นเป็นคนสาธิตใช่ไหมคะ การทดลองนั้นไฟฟ้าสถิตจะเกิดจากแหล่งกำเนิดไฟฟ้าสถิต ซึ่งอาจจะเป็นเครื่องจักรเครื่องปั่นในที่ทำงานของเรา แต่การทดลองนี้ด็อกจะทำให้เห็นว่าตัวพนักงานเองเป็นแหล่งกำเนิดไฟฟ้าสถิตจนอาจจะทำให้เกิดอันตรายในที่ทำงาน โดยอันดับแรกด็อกจะเติมโทลูอีนเข้าไปในภาชนะปิดตัวนี้นะคะ จากนั้นเรารีบปิดฝาและกระทุ้งเพื่อทำให้เกิดการฟุ้งกระจายของสารเคมีมากที่สุด แล้วด็อกจะต้องมาสร้างแหล่งกำเนิดไฟฟ้าสถิตรอสักครู่เพื่อให้เกิดการระเบิด ระเบิดไหม ระเบิดไหม ไม่ใช่ทุกครั้งที่จะเกิดการระเบิดได้ บางครั้งการระเบิดด้วยวิธีนี้มันเกิดขึ้นยากมาก แต่ไม่ได้หมายความว่าจะไม่มีโอกาสเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นพวกเราจะต้องระมัดระวังในการทำงานเกี่ยวกับสารไวไฟ แล้วก็ปฏิบัติตามมาตรการที่จะลดการเกิดไฟฟ้าสถิตในที่ทำงานด้วยนะคะ
การป้องกันไฟฟ้าสถิตในสถานที่ทำงาน หนึ่ง สวมใส่ชุดและอุปกรณ์ป้องกันไฟฟ้าสถิต สอง วางมือบนแผ่นสลายประจุก่อนเข้าพื้นที่เสี่ยง สาม พรมน้ำเพื่อรักษาความชื้นมากกว่า หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สี่ ใช้อุปกรณ์ที่ป้องกันการเกิดประกายไฟ ห้า ไม่ทาสีทับจุดเชื่อมต่อสายดินและต้องสะอาด หก ก่อนหนีบสายดินโมบายแท้งควรทิ้งช่วงไว้ สามถึงห้า นาที เจ็ด ต่อสายดินบริเวณข้อต่อและวาล์วต่างๆ